ขอเริ่มต้นจากข่าวที่ทางช่องแปดเราตามเรื่องนี้และเราก็บอกว่าคุณตำรวจช่วยหน่อยเถอะจับมันให้ได้เพราะถือว่าโหดร้ายมากประเด็นก็คือน้องคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตัวของน้องเองเนี่ยไปนั่งบ้านเพื่อน
อืม
แล้วอยู่ๆกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมันไล่อลิมาอลิหลบเข้ามาในบ้านน้องปรากฏว่าอลิมันแทงน้องทั้งที่น้องไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยเมื่อวันก่อนเราได้วงจรปิดขอดูวงจรปิดก่อนก็ได้นะฮะน้องคนที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อน้องอะไรนะครับเมย์
อืม ค่ะ น้องโมค่ะ
น้องโม
ค่ะ
แล้วน้องโดนแทงสามแผลด้วยกัน
ใช่
คุณผู้ชมคงจำได้นะฮะช่วงวันหยุดเนี่ยเราบอกคุณตำรวจช่วยเถอะเพราะเรื่องนี้มันโหดเหี้ยมมากๆนี่คือหลังจากกลุ่มผู้ต้องหาไปแทงน้องโมจนตายย้ำนะฮะน้องโมไม่ได้รู้เรื่องนี้เลยมันเหมือนกับมันตีกันแล้วไปหลบในบ้านน้อง
ใช่
แล้วน้องก็แวะมาบ้านเพื่อน
ค่ะ
น้องก็ซวยฮะและนี่หลังจากมันแทงเสร็จปรากฏว่ามันเข็นรถแล้วน้ำมันหมด
อืม
มันก็เลยเข็นรถหนีตัดภาพไปวันนี้ฮะจับตัวคนร้ายได้แล้วนายธนพลหรือว่าปลื้มสุขศรีกับเออายุสิบห้าคุณผู้ชมดูวินาทีนี้ฮะ ผู้ชมครับนี่คือวินาทีลองเพลย์ภาพกลับไปนะฮะคนนับพันนะครับคุณผู้ชมฮะลุมจับประชาทัณฑ์ทางด้านนายธนพลสุขศรีโดยเหตุการณ์นี้ตำรวจสภ.น้ำเกลี้ยงกับรองผู้การศรีสะเกษพันตำรวจเอกเทพพิทักษ์นำกำลังคุมตัวนายธนพลมาทำแผน ระหว่างที่ทำแผนเสร็จเอาจริงๆคุณผู้ชมฮะอย่าไปทุบทุบก็เจ็บมือเปล่าเพราะมันใส่หมวกกันน็อก ตำรวจไม่ได้ถอดหมวกกันน็อกออกนะฮะดังนั้นฟาดไปมันก็ไม่โดนเนื้อมันหรอกฮะ นี่ดูนะฮะ จนสุดท้ายเกิดการชุลมุนกันเกิดขึ้น มันมีมุมที่น่าสนใจก็คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมคดีนี้มันเหี้ยมเกินมนุษย์มากๆเพราะเห็นบอกว่าน้องพยายามยกมือไหว้ขอชีวิตบอกพี่ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ใช่ค่ะ อืม
ล่าสุดอันนี้คือตอนเอามันกลับ คนเลยจะรอลุมทำร้าย แต่มันจะมีช็อตหนึ่งที่บีบหัวใจมากเขาพามือมีดนะฮะไปกราบขอขมาพ่อแม่ของน้องโม คุณผู้ชมลองฟังเสียงนะฮะแทงเขาแบบไม่ยั้ง
เอาขันให้เพื่อน
เป็นเรื่องเข้าใจผิดผมไม่ได้ตั้งใจอีแม่ผมสิรับโทษเอง
มอบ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 
บักน้ำมานั่นมันพาเรียนของห้องผมก็บ่ตั้งใจนะแม่ผมก็ย่านเพื่อน
รับลูก ค่อยไปคุยกันอยู่โรงพัก แม่แม่แม่วางลงแม่แม่รับนิดเดียวอ่าโอเค
ออกมาผมก็สัญญาว่าผมสิบวชให้น้องแม่
ค่อยคุยกันค่อยคุยกัน
ผมบ่ตั้งใจอีหลีครับ ผมยินดีรับผิดชอบทุกอย่าง
ลุกลุกลุก ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
คุณผู้ชมเห็นไหมทีมงานไม่เป็นไรเปิดภาพหลังจากกราบเสร็จเลยฮะแล้วก็ต้องคุมขึ้นรถจะได้ยินเสียงระหว่างตอนกราบขอขมาบอกไม่ได้ตั้งใจมีคนถามจากข้างหลังบอกจิตใจมึงทำด้วยอะไร คุณผู้ชมครับและที่เขียนว่าปลื้มก็คือชื่อเล่นของผู้ต้องหาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คดีนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องโมเองนะครับถูกมีดสปาต้าแทงสามแผลภายในบ้านพักเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบแปด ตุลาและวันนี้หลังจากพาไปกราบขอขมาพ่อกับแม่ของน้องโมจะเห็นว่าตอนที่มีการคุมตัวออกมาชาวบ้านจะรุมตีนะครับโดยนายธนพลให้การรับสารภาพว่าตัวเองเนี่ยไปเที่ยวงานหมอลำและไปแอบรักสาวซึ่งเป็นญาติกับเจ้าภาพจัดหมอลำตอนนั้นเนี่ยยอมรับเนี่ยนะครับว่าไปทะเลาะกับอลิแล้วก็เกิดการไล่ล่ากันเกิดขึ้นจนกระทั่งสุดท้ายอลิหลบเข้าไปในบ้านที่น้องโมอยู่เขาก็เลยตามเข้าไปคุณผู้ชมเชื่อไหมคำรับสารภาพมันเนี่ยนะวันนี้เขาอ้างบอกว่าเขาป้องกันตัว
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมครับน้องโมไม่มีอาวุธนะ
อืม
คุณผู้ชมอาจจะลืมไปถ้าใครจำไม่ได้เนี่ยวันที่เกิดเรื่องน้องโมนั่งอยู่หน้าบ้านเพราะน้องโมแวะไปบ้านเพื่อน
ค่ะ
อลิมันหลุดเข้ามาในบ้านนี้แทนที่ทางด้านผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ ทางฝั่งของนายธนพลหรือเจ้าปลื้ม
ค่ะ
มันจะทำร้ายอริปรากฏว่ามันเล่นน้องก่อนเลยแล้วตามข่าวเนี่ยคือน้องพยายามจะยกมือขอชีวิตบอกผมไม่เกี่ยวพี่ผมไม่เกี่ยว และที่สำคัญวันนี้ตอนทำแผนมันอ้างว่ามันเอาสปาต้าแทงน้องเสร็จมันเอามีดไปโยนทิ้งตรงสระน้ำหนองตะครามหมู่เจ็ดตำบลละเอ้ออำเภอน้ำเกลี้ยง มันจะมีอีกคำหนึ่งระหว่างตอนที่ทำแผนนี่นี่ฮะเปิดเต็มๆก็ได้นะฮะนี่มนุษย์นี่โหดร้ายยิ่งกว่าคาดคิดเอาไว้อีก นี่คือตอนโยนมีด
ใช่ จุดทิ้งมีดค่ะ
เห็นบอกว่าป้องกันตัว แต่ญาติเขาไม่เชื่อถูกไหมฮะป้องกันตัวอะไรเองแทงน้องสามแผลน้องไม่มีอาวุธ ล่าสุดมันมีคำที่พีคมาก ความรักก็ยังคงมีอยู่ในหัวใจฆาตกร นี่คือตอนที่เขาสาธิตใช่ไหมว่าเปิดห้องแล้วแทงยังไง
ใช่ อันนี้จุดที่มีการไปก่อเหตุก็คือการเอามีดเนี่ย
เนี่ย คุณผู้ชมโทษทีคุณผู้ชมได้ยินเสียงด่าไหมเปิดเสียงขึ้นมาหน่อยทีมงานดันเสียงขึ้นมาเลย
หั่น
แทงแทง
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
แทงท่ายืนตรงนี้เอ็งโกมึงนอน
อ่ะ แทง
มึงนอนลงไปเอ็งโก
ก็ถ่ายเขา
มาแทงท่ายืน
เอาแทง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 ค้างไว้ค้างค้างค้างไว้
ไปเลยครับไปเลยครับแทงตรงไหนแทงตรงนี้แทงตรงนี้
เอาแทงค้างไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ่อคน มามา
ไปพอพอพออ่ะ
นี่นี่ คนคนเจ็บคนยืนยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ คนตายยืนตรงนี้
คุณผู้ชมสังเกตใช่ไหมครับว่าระหว่างทำแผนจะมีเสียงกรีดร้องเสียงร้องไห้ด้วยความคับแค้นใจและเสียงสาปแช่งและเสียงกร่นด่าประเด็นก็คือจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับวันนี้ มันมีคำพูดของฆาตกรอย่างที่บอกฆ่าคนตายแต่ยังหัวใจยังมีความรักเห็นบอกว่าก่อนผมจะไปคุกฝากคำรักไปถึงผู้หญิงที่ผมไปติดในงานหมอลำแอบไปชอบผู้หญิงฮะเลยไปงานหมอลำแล้วไปฆ่าเด็กดีตายล่าสุดมันมีคำพูดใช่ไหมเมย์เขาฝากไปหาผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาบอกเขาฝากถึงแฟนสาวพอเหตุมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วถ้าฟ้าดินยังมีหูมีตาอยากฝากถึงสาวคนที่รักถ้ารอตนได้ก็รอถ้ารอไม่ได้ไปหาคนใหม่ที่ดีกว่านี้เพราะว่าตัวเองก็ประวัติเสียแล้วแล้วอยากจะฝากคำคมเป็นกลอนถึงสาวคนที่รักบอกว่ารักบริสุทธิ์จากใจโจรด้วยค่ะมีเสียงสัมภาษณ์ด้วย
รักบริสุทธิ์จากอะไรนะ
ใจโจร
ใจโจร
อ่ะ
รอได้ก็รอใช่ไหมเพราะประวัติพี่ไม่บริสุทธิ์แต่รักพี่ยังบริสุทธิ์
ค่ะ อืม
โอ้โหนี่ฮะ เดี๋ยวคงได้รับน้องในเรือนจำคงจะมีเพื่อนรักอีกหลายคน
ค่ะ
ผมก็ถือ ในเมื่อเหตุมันเกิดขึ้นอย่างสี่แล้วก็ ฝ่าดินยังมีหูมีตาอยู่ก็ถ้าเพิ่นทาได้ก็ทาถ้าทาบ่ได้ก็ไปหาคนใหม่ที่เขาแบบว่า เป็นหลักเป็นแรงกว่านี้ครับเพราะว่าผมกับคนประวัติเสียแล้วครับ คำคมก็ผมมีหยังหลายครับก็หากบริสุทธิ์จากใจโจรครับ ขอบคุณครับ
พูดถึงคนรักของเขาเขาแอบรักคนหนึ่ง
อ๋อคนรัก ครับ
อ๋ออันนี้คือแอบรักหรือว่าเป็นคำพูด
นี่
ก็มันเป็น
รักบริสุทธิ์จากใจโจร ในเมื่อเป็นโจรลองฟังแม่ของคนที่ตายด้วยน้ำมือโจรหน่อยไหมฮะคุณแม่กาญจนาวันนี้ตอนมากราบแม่ร้องไห้แล้วร้องไห้อีกปรากฏว่าเราก็ถามแม่บอกแม่เป็นยังไงบ้างแม่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่เสียใจมากแล้วบอกแม่เห็นมันกราบแม่แล้วแม่ยกโทษให้เหรอแม่บอกไม่ยกโทษแต่จะอโหสิกรรมให้อยากให้ดวงวิญญาณของน้องโมสงบสุขและก็ขณะเดียวกันขอบคุณตำรวจมากๆที่สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้แม่ยืนยันตรงนี้แม่ไม่ยกโทษให้
ถามว่ายกโทษแม่ไม่ยกโทษนะคะ แต่แม่จะอโหสิกรรมเพื่อดวงวิญญาณของน้องจะได้สงบค่ะ
พอพอใจไหมครับที่ตำรวจจับตัวได้เร็วแบบนี้
ก็พอใจนะคะอยากจะขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยจับได้เร็วขึ้นก็พอใจค่ะแต่จะถามว่าแม่ยกโทษไหม
นี่ฮะ คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้ทางด้านน้องณัฐดนัยไปเจอทางด้านนายธนพลนะครับหรือไอ้เจ้าปลื้มอยู่ในห้องขังขอดูหน่อยนะฮะหลังจากทำแผนเขาหิ้วกลับห้องขัง
อืม
และนี่ต้องขอบคุณนะฮะทางทั้งรองผู้การศรีสะเกษผู้กำกับสภ.น้ำเกลี้ยงใช่ไหมที่สามารถจับได้อย่างรวดเร็วเลยคุณผู้ชมฮะวันนี้ไปถามในคุกบอกเป็นยังไงบ้างมีรักจากใจโจรด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะรักบริสุทธิ์ปรากฏเจ้าตัวยังบอกว่าวันนี้อยากขอโทษอะไรไหมเห็นภาพไปกราบแม่เขายังยืนยันคำนี้ว่าขอโทษและยืนยันอีกคำหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับผมไม่รู้จักคนตาย
ค่ะ อืม
ไอ้คำนี้แหละฮะ สงสารคนตายจริงๆไม่รู้จักคนตายมาก่อนที่แทงคนตายเพราะผมแทงผิดตัวเนื่องจากคู่กรณีมันวิ่งเข้าบ้านเขาแล้วหลบหลังบ้านผมก็เลยเข้าใจผิดวันนี้ผมไปก้มกราบเท้าพ่อกับแม่เขาแล้ว ผมเองก็รู้สึกสบายใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหคำเมื่อกี้รักจากใจโจรวันนี้กราบเสร็จสบายใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถือว่าผมได้ทำในสิ่งที่ทำจากใจจริงๆส่วนเรื่องมีดเราก็ถามบอกให้ไปดูหมอลำอ่ะแล้วไปกระซวกเด็กเขาตายเนี่ย
ค่ะ
พกมีดติดตัวเป็นประจำอยู่แล้วแต่เป็นคนไม่ค่อยหาเรื่องใครก่อน อือหือฟังเสียงฮะ
อยากจะขอโทษครับ
อืมเรารู้จักกับคนตายมาก่อนไหมพี่
ก็สำนึก ก็ไม่รู้จักครับก็เป็นเหตุเข้าใจผิดครับเพราะว่า ไอ้เจ้าตัวโจทย์น่ะ เขาวิ่งเข้าบ้านหลังเดียวกันกับที่เจ้าของบ้านเสียชีวิตนะครับเขาวิ่งไป มันเป็น ช่วงจังหวะชุลมุนนะครับ
อืม
ถามว่ามันก็โอเคไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันก็ไม่โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า ก็ได้ทำในส่วนหนึ่งที่อยากทำเพราะว่าสำนึกผิดจริงๆจากใจแล้วนะครับ
รู้สึกผิดจริงๆเนาะ
ครับผม
ครับแล้วมีดเราพกไปทำไมพี่
ก็คือผมพกติดตัวอยู่แล้วครับก็ก็มีไปเที่ยวงานผมก็พกไปประจำแต่ว่าผมไม่เคยไป
อืม
ชักไปหาเรื่องใครก่อนอะไรอย่างนี้ครับ
อืมอยากฝากถึงแฟนสาวอีกไหมพี่ตอนนี้
ก็ไม่มีอะไรจะฝากนะครับ
อืมเผื่อ
ก็บอกอยากจะบอกว่าก็รักเขาครับถ้าเกิด
ครับ
ออกมาได้ก็จะกลับตัวเป็นคนดีแล้วครับ
อืม
คุณผู้ชมครับท่านคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะรักไอ้นี่ไหม ล่าสุดนะฮะรักจากใจโจรเป็นรักที่บริสุทธิ์ ล่าสุด เราเจอแล้ว
ค่ะ
น้องคนที่ปลื้มเขาฝากรักถึงแต่เขากระซวกเด็กบริสุทธิ์ตายสามแผลนะฮะ
อืม
น้องผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าน้องแอน คนที่ปลื้มปลื้มเหลือเกินถึงขนาดที่ว่าจะนอนคุกยังต้องฝากคำรักไปหา คุณผู้ชมฮะปรากฏน้องแอนไม่ได้อยากเจอปลื้มใช่ไหม
ใช่
น้องแอนตอนนี้ผวาน้องแอนบอกว่าเอาจริงหนูโกรธนะ
อืม
มันไปฆ่าคนตายแล้วยังไงแล้วทำไมน้องแอนไปรู้จักเขาอะเม
คือเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยที่ผ่านมาในปลื้มพยายามมาจีบเธอนะ แต่เธอน่ะไม่เล่นด้วย เพราะตัวเองมีครอบครัวแล้ว และยืนยันเลยคือในปลื้มน่ะคุยกับน้องณัฐนัยเมื่อกี้บอกว่าเป็นแฟนกับแอนมาแล้วสี่เดือน แต่น้องแอนบอกว่าไม่เคยเป็นแฟนกับปลื้มนะคะ
เออ
ส่วนที่ปลื้มฝากบอกว่ารักมากก็ไม่ขอรับไว้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าตัวเองไม่เคยรักไม่เคยชอบปลื้มเลย แล้วที่ฝากมาบอกว่าถ้าออกจากคุกจะปรับตัวใหม่เป็นคนดีเนี่ยบอกว่า
อืม เอาไหม
ไม่เกี่ยวกับหนูเลยค่ะ เขาจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขา
เออ
เพราะถึงยังไงเนี่ยหนูก็ไม่รักในปลื้มอยู่แล้ว
โอ้โห
ถ้าในปลื้มฟังข่าวอยู่อยากจะบอกว่าถ้าคิดให้ดีก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วปลื้มเขาจะเสียใจไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เห็นบอกว่ายอมรับว่าน้องชายปลื้มก็แอบชอบน้องสาวหนูอีก
ใช่
น้องต้องรีบถอยเลยตอนนี้เพราะพี่สาวคือปลื้มรักใช่ไหมแต่ปลื้มฆ่าคนสามแผลน้องชายปลื้มก็แอบชอบน้องแอนอีกโอ้โห
ค่ะ อืม
ลองฟังเสียงน้องแอนดูฮะ
ให้อภัยเขาไหมครับ
ไม่ให้ค่ะ ก็ไม่ไม่ไม่เห็นด้วยกับเขาค่ะ
อืม
ไม่เคยค่ะ หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
วันที่มางานวันนั้นได้เจอกันไหมครับ
ไม่ค่ะ เขาอยู่หน้าวัด
อืม
ค่ะ
เรารู้ไหมว่าเขาแบบ เอ่อคิดยังไงกับเรา
ก็รู้อยู่ค่ะ
อืมเขาคิดกับเรานานยังครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อืมแต่เราได้คิดกับเขาไหม
ไม่ค่ะ
อืมไม่ได้คิดกันเขาเคยมาก่อความรำคาญหรือมาตามตื้ออะไรเราบ้าง
ไม่มีค่ะ
อืมเคยทักมาจีบเราไหม
ก็มีอยู่ค่ะ
อืมแต่เราไม่ได้เป็นแฟนกันหรืออะไรกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมถ้าเขาปรับตัวจริงๆอ่ะไม่คิดเรื่องความสัมพันธ์เนาะถ้าเขาปรับตัวจริงเราคิดเห็นยังไงบ้าง
ไม่แล้วค่ะ
อืมโกรธไหมที่ที่เขาไปทำอย่างนี้
โกรธค่ะ ก็แบบว่าอยากบอกว่าถ้าคิดดีๆกว่านี้ก็จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นคำพูดจากใจโจรใช่ไหมวันนี้ทางทีมงานก็ทำให้ นี่เหมือนอ่านนิยายเยอะเหมือนกันนะถ้าฟ้าดินยังมีหูมีตา ก็อยากจะฝากถึงสาวคนที่รักถ้ารอได้ก็รอถ้ารอไม่ได้ก็ไปหาคนใหม่ต้องเปิดภาพน้องผู้หญิงฮะเมื่อกี้นี้น้องผู้หญิงน้องแอนเมื่อกี้นี้ น้องที่กำลังให้สัมภาษณ์นั่นแหละฮะเขากำลังฝากถึง เพราะฉะนั้นน้องแอนไม่รอถูกไหมฮะ
ค่ะ
และน้องแอนก็ไม่ต้องมาฝากรักด้วยไม่รับ ประมาณนี้คุณผู้ชมฮะตำรวจใช้เวลาสิบวันนะฮะในการจับไอ้โหดรายนี้เนี่ยนะฮะ